สุดค่ะคุณผู้ชมคะทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามและโรงพยาบาลจังหวัดน่านที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในเขตเทศบาลเมืองน่านค่ะ ที่ฝูงบิน 466 อำเภอเมืองจังหวัดน่านนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลน่านโดยมีนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลให้การต้อนรับโดยโรงพยาบาลน่านค่ะได้จัดหน่วยปฏิบัติการพิเศษฉุกเฉินภายในอาคารฝูงบิน 466 เพื่อรองรับผู้ป่วยฉุกเฉินและผู้ป่วยอุบัติเหตุในเขตเทศบาลเมืองน่านที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ตรวจเยี่ยมความพร้อมของอุปกรณ์นะคะแล้วก็ให้กำลังใจผู้ประสบอุบัติเหตุและผู้ป่วยภายในโรงพยาบาลรวมถึงมอบอุปกรณ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเสื้อชูชีพอุปกรณ์กู้ชีพให้กับโรงพยาบาลด้วยค่ะ
จากนั้นค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยที่โรงพยาบาลน่านซึ่งได้รับผลกระทบน้ำจากลำน้ำน่านไหลเข้าท่วมค่ะระดับสูงกว่า 1.5 เมตรในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้ค่ะน้ำลดลงแล้วและยังมีผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์อยู่ภายในโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ร่วมทำความสะอาดภายในโรงพยาบาลและได้กล่าวว่าการจัดการบริหารของโรงพยาบาลน่านทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและขอชื่นชมการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์และทุกฝ่ายของจังหวัดน่านที่สามารถบริหารสถานการณ์ได้ทำให้ความเสียหายของอุทกภัยในครั้งนี้อยู่ในวงจำกัดค่ะ คุณผู้ชมคะขณะ